เรื่องราวเริ่มที่ไอซ์ จูเนียร์ ณนิต เด็กหนุ่มวัยรุ่นที่รักและหลงใหลในศิลปะและดนตรี เขาฝันอยากเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง แต่ชีวิตจริงกลับเต็มไปด้วยความกดดันจากครอบครัวและสังคม ไอซ์พยายามพิสูจน์ตัวเองว่า เขาไม่ได้แค่ติสต์ แต่เป็นศิลปินที่มีคุณค่า ไอซ์ได้รวมตัวกับเพื่อนๆ ที่มีความฝันและความสามารถทางศิลปะเหมือนกัน ทั้งบีม โอบ โอบนิธิ มือกีตาร์สุดแนว และแพรว เจน เจนจิรา นักร้องเสียงดี พวกเขารวมตัวกันตั้งวงดนตรีเล็กๆ เพื่อแสดงผลงานและบอกเล่าเรื่องราวผ่านเพลงและภาพวาด ครอบครัวของไอซ์ไม่เห็นด้วยกับความฝันของเขา มีฉากดราม่าที่ไอซ์ทะเลาะกับพ่อแม่เรื่องอนาคตและความมั่นคง ไอซ์รู้สึกโดดเดี่ยว และยังเจอคำดูถูกจากคนรอบข้างที่คิดว่าเขาติสต์เกินไป ไม่เหมาะกับโลกธุรกิจ ไอซ์และเพื่อนๆ เริ่มออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ มีฉากที่พวกเขาไปเดินชมงานศิลปะตามหอศิลป์และคาเฟ่แนวอาร์ตอาร์ต ไอซ์ได้แรงบันดาลใจจากศิลปินรุ่นพี่ และเรื่องราวชีวิตที่หลากหลาย เขาเริ่มเข้าใจว่า ศิลปะคือการสื่อสาร และแสดงความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง วงของไอซ์ได้มีโอกาสแสดงสดในงานเทศกาลดนตรีเล็กๆ ฉากนี้มีทั้งความตื่นเต้น ความกังวล และความสุข ผู้ชมบางส่วนเริ่มเข้าใจและชื่นชมผลงานของพวกเขา หลังการแสดงเกิดความขัดแย้งในกลุ่ม บีมอยากเดินทางสายดนตรีแบบตลาด แต่ไอซ์อยากเน้นงานศิลปะอิสระและความคิดสร้างสรรค์ เกิดการทะเลาะและถกเถียงกันอย่างรุนแรง แต่ท้ายที่สุดพวกเขากลับมาเข้าใจกัน และเรียนรู้ที่จะเคารพความแตกต่างของกันและกัน ไอซ์เริ่มยอมรับว่าความฝันอาจไม่ใช่เส้นทางง่าย แต่เขาไม่ยอมแพ้ และพร้อมจะต่อสู้เพื่อสิ่งที่เขารัก ครอบครัวเริ่มเห็นความตั้งใจและเริ่มเปิดใจรับฟัง ไอซ์กับเพื่อนๆ เตรียมตัวสำหรับการแสดงใหญ่ที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล ฉากสุดท้ายเป็นการแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ที่ไอซ์และเพื่อนๆ ตั้งใจเต็มที่ พวกเขาได้ส่งผ่านข้อความถึงผู้ชมว่า ศิลปะคือเสียงของหัวใจ หนังจบด้วยความรู้สึกปลดปล่อย ความภูมิใจ และการยืนยันตัวตนของทุกคนในแบบที่เขาเป็น